สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเองนะครับ Boss Gamer นะครับ ก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้เรามากับ skin เอ็มม่านะฮะ ในตัวละครเอ็มม่านั่นเองนะฮะ <laughs> ว้าว อันนี้เป็นภาพเปิดตัว ของ skin รู้สึกว่า จะฟึบฟับเหลือเกิน โอเค ผมก็ไม่เล่นเอมม่านานแล้วนะ ไม่รู้ว่า จะอันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ เอ่อ ขออันนี้ดีกว่านะครับ พอดีว่า ไม่ค่อยมีตัวช่วยเลยนะฮะ ตอนนี้ ก็เลย เอาไทยไปช่วยเพื่อนดีกว่า อันนี้เป็น skin เอมม่า ผมก็ยังไม่เคยดูเรื่องนี้เลยนะ ไม่รู้ว่า เอ่อ สนุกไหม ผมไม่กล้าเข้าไปดูนะฮะ เดี๋ยวกลัวติดนะมันจะยาว <laughs> นี่ไงมีตะเกียงน้อยด้วย ใหญ่มาก น่าจะอยู่กับเพื่อนนะครับ เราไม่ได้ไปอยู่ที่อโคจรเหมือนเพื่อน <laughs> เราเกิดใกล้เครื่องที่ดีหน่อยนะฮะ คุณยายแมรี่ ไม่ใช่ skin เอ่อ ไม่ใช่ skin อะไรนะ มา มาดามเหรอ หรือ หรืออะไร <laughs> ที่มันเป็น เอ่อ แม่ชีใช่ไหม ที่มาพร้อมกับเนเวอร์แลนด์นะฮะ จำชื่อไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ดูเรื่องนี้ ว้าว ดูนั่นสิ ตามน้ำหอมนะครับ ไม่รู้ว่าจะตามได้ไหม ว่าน้ำหอมค่อนข้าง กดเร็วมากเลยนะ น้ำหอมเรา โอเค มาทางนี้แน่ๆเลย คุณยายแมรี่ โอเคครับ โดนไปแล้วนะ ต่อไปก็ มาทางนี้เพื่อน เอ้ย ไม่โดน เฮ้ย เพื่อนเจ๋งอยู่นะ โอเคครับ น่าจะทันเครื่องนึงนะ รู้สึกว่าน้ำหอมจุกได้ดีเลยแหละ เฮ้ย เอมม่าทำอะไรนั่นน่ะ มีเอมม่าสองตัวเหรอ ผมลืมดู โห เอ้ย ทำไมปิงอะ เอ้ย อยู่ดีๆก็ปิง งงเลยนะจ๊ะ แบบนี้ หาเครื่องก่อนนะครับ ผมก็ได้ โอ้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  อือหือ โอเค ตีไปเลย ไม่ ไม่โดน ไม่โดน โอเค เดี๋ยวเรารีบไป ปั่นดีกว่านะฮะ โห เพื่อนล้มแล้วว่ะ ทำไมเครื่องไม่เดินเลย เอมม่าอีกคนหนึ่งมันไม่ถอด เอ้ย มันไม่ปั่น มันถอนแต่เก้าอี้แน่ๆเลยเนี่ย <laughs> ไม่แน่พบเพื่อนร่วมทีมสองคนนะครับชาร์จของเราภารกิจ เฮ้ยทำไมมันไม่จับอะ อ๋อจับแล้ว ไม่ใช่เบนเมนนะอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่นะครับ ผู้อย่างหู ได้เวลานายแล้วล่ะ เฮ้ยไม่มีใครไปช่วยเลยเหรอ เกินไปไหม เกินไปไหม โอ้โหใกล้อยู่นะ จะทันไหม อือหือ มาละมาละ เราคงเป็นตัวตายตัวแทนให้เพื่อน ปึ๊บโอเค ไป เดี๋ยวเราคง เฮ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ไปเพื่อน อืม ไปเร็ว let's go เอ็มม่าน้อยรอช่วยอยู่นะจ๊ะ <laughs> รู้สึกว่าแบบไม่มีประโยชน์อะไรเลย อีกตัวหนึ่งมันปั่นไปสิ ปึ๊บ โอเคไปดีกว่านะครับ เอ็มม่าอีกตัวนี้มันไม่ปั่นอ่ะเครื่องนึงอ่ะ อุ้ยไม่ทัน ไปเร็ว ทันไหมทันไหม <laughs> รู้สึกการถอนเก้าอี้ของเราก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย โอเค <laughs> รู้สึกกวนหันมากเลยอะเมื่อกี้ ฮัลโหลฮัลโหล อยู่ไหนกัน มานี่เร็วโอเคเพื่อนยังจุกได้อยู่เก้าสิบเจ็ดแล้วเราไป standby ประตูเลยดีกว่านะครับ โอ้ชนะได้ไงเนี่ย จุดโอเคครับ แบบนี้แหละที่สังคมต้องการแล้วนะ เพื่อนน่าจะเดี้ยงไปแล้วล่ะ คิดว่านะ เฮ้ยอยู่ทางเพื่อนด้วย อยู่ทางผู้อย่างรู้ด้วยนะเดี๋ยวเราเปิดฝั่งนี้ละดีละ หันอยู่ฝั่งนู้นนะครับมีโอกาสเสมอได้เลยนะเนี่ย ไอเอ็มม่า แกนี่มันตัวดี <laughs> โอเคครับฮันยอมแพ้เลยนะฮะ ว้าวนี่มันทีมคุณภาพนะฮะ เฮ้ยเอ็มม่าอีกคนหนึ่งมันมาได้ไงเนี่ย แมลงเนี่ย <laughs> น่าจะมาด้วยกันนะครับโอเคครับกดไลค์เพื่อนหน่อยนะฮะเพื่อนทำงานแบบ คุณภาพมาก <laughs> เอาละมาต่อกันอีกตากันดีกว่านะฮะ รู้สึกว่าจะเจอติ่งเอมม่าด้วย <laughs> เราก็เป็นเอมม่าเหมือนกันนะฮะเอมม่าเนี่ยจะกินเอมม่ายังไงล่ะ <laughs> ว้าว ดันโบสว่าไงอีกาน้อย โอเคครับผมว่าฮันน่าจะเกิดตรงนั้นแหละ มีเครื่องอ๋อเครื่องตรงนี้ไง โอเคครับมีน้องหมอแล้วก็เรานะครับอ้าวหมอทำเครื่องแตกด้วยรู้สึกว่าฮันน่าจะอยู่โซนเอ่อ สื่อสารอ้าวไปแล้วนะครับหนึ่งตัว น่าจะโดน jump scare นะนะ <laughs> เขาอาจจะไม่ได้ หาทิศทางดีนะครับสร้างกราฟฝากแล้วไม่นะโหเลยเฟดด้วย เพื่อนรีบแบบนี้ ไปวันแน่ โอ้โห โอ้ยไม่นะดูเพลินไปหน่อยนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่มีไทยอ่ะต้องพูดเป็นภาษาอีสานเสร็จมากล้องด้อง <laughs> ไปหวานซะแล้วล่ะเพื่อนจ๋าตอนนี้น่าจะมีคนลงหลุมนะฮะ มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เฮ้ยรู้สึกหมอคนนี้เล่นเป็นอยู่นะ หมอคนที่ทำเครื่องแตกอยู่ตรงเนี้ย <laughs> อ้าวไม่น่าชมเลยนะจ๊ะฉันน่ะต้องรอดคนเดียว <laughs> แน่ๆเลย <laughs> เพราะจะเป็นคนทรยศยังไงล่ะเฮ้ยเพื่อนจะไปช่วยอ่ะ เพื่อนถอนเก้าอี้ไม่นะ ทำอะไรเนี่ยทำอะไรหาหลุมก่อน <laughs> โอ้อยู่ตรงนี้นี่เองหลุมที่แสนหอมหวาน มันก็ถอนเก้าอี้อย่างเดียวเลยนะเนี่ย เออ คนเราเนาะ ฉันติด <laughs> ไม่เป็นไรนะเอ้ามันจะมาเดินเบียดทำไมล่ะ โอ้ยโดนเพื่อนเฉยเลย ขอโทษขอโทษจ้า ขอโทษจ้า มันก็อาจจะถอนเก้าอี้อย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนนะ ไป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  แม่งูอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ยเอ้ยปิง ปิงชอบมาตลอดเลยมาถี่มาก เอ้ยน่าจะเป็นหน้าที่เราแล้วล่ะนะครับรู้สึกแม่งูจะวิ่งมาทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปช่วยเพื่อนนะครับ น่าจะโดน ปลาคำสาป น้องหมอโดนมาละ โอเคทัน ทันแล้วนะฮะ โอเคเรียบร้อยน้องหมอ โอเคครับโดนเรา โดนเราไปแล้วหนึ่งดอก <laughs> อย่าปิงอีกก็พอละ เอ้ย มันช่างปวดใจ คนส่วนอีกคนหนึ่งมันไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ทำงานทำการอะไรเลย ไป <laughs> รู้สึกว่ามีเอ็มม่าสองคนนี้ไม่ค่อยคุ้มนะฮะในทีม มีคนเดียวก็พอแล้วนะฮะปวดหัวพอแล้วกลัวแม่งูมันโซนเครื่องจัง โอเคเพื่อนเอาวันนี้ไปละ นี่มันเครื่องหลุมเออไม่นะ แม่งูมานี้แน่เลย ถอนคำสาปกันนะฮะ ถอนแป๊บถอนแป๊บ ตั้งใจ ตั้งใจถอดรหัสไป บิงหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ ไม่นะเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่อยู่โอเค โอเคอยู่ โดนแน่โดนแน่ โอ้โหโดนไปแล้วโดนสาปอีกแน่เลย โอเคครับหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะยังไหวอยู่ น่าจะยังไหวอยู่ เสียงไม่มีแล้วนะคนพากย์เสียงไม่มีแล้ว เสียงหายเป็นช่วงๆโอ้ my god โดนอีกแล้ว โอเคครับผมให้มันตีดีกว่านะ ตีเอ้ย ตีตั้งใจตั้งใจตั้งใจ <laughs> บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย ความรู้สึกประมาณสองสองขีด โอ้ไม่ทันนะมันปีนช้าจังเลยเนี่ย <laughs> มันปีนช้าจังเลยอะปกติมันก็ปีนเร็วอยู่นะเอ็มม่านะ แล้วมันวิ่งไปไหนนั่นน่ะมันไม่เข้าประตู ไม่น่ารอดแล้วล่ะครับจังหวะนี้จะย้ายประตูเหรอเพื่อน <laughs> หรืออะไรเปิดนี่เสร็จแล้วนะ เปิดนี่เสร็จแล้วนะมันเป็นอะไรของบ้าน ไม่นะ ชีวิตเอ็มม่าสาวน้อยดูดิ หน้าแดง ไม่มีแรงเดินโอเคมาแล้วนะฮะ สาวเอ็มม่าสุดแสบของเรา ประตูมันก็ไม่เปิด แปะ เรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยนะครับ มานอนดมหญ้าด้วยกันดีกว่านะ <laughs> โอเคผมเข้าใจนะว่าคุณ Family มากๆ โอเคครับก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก่อนนะ ดูสภาพทีมก็ค่อนข้างที่จะวิสัยทัศน์ย่ำแย่เหมือนกัน <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับก็ ลงคลิปทุกวันอังคารแล้วก็วัน เสาร์เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้บ๊ายบายแล้วนะครับ จุ๊บๆครับ
ตัดภาพมาฝั่งเขาดิ
อืม ตายแล้วเหรอ
ยังยัง
โอเค อย่างน้อยได้ตัวนี้ไปก็ ชื่นใจละ นี่ไง ไอ้เจ้าหนู